เพลงสรรเสริญพระบารมี บทเพลงซึ่งบรรเลงเพื่อสรรเสริญพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทย เคยใช้เป็นเพลงชาติของประเทศไทย นับเป็นเพลงชาติไทยฉบับที่ 3 อดีตท่านจุฬาราชมนตรีต่วนสุวรรณศาสตร์ได้ประพันธ์เพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเนื้อร้องภาษาอาหรับ และในปีพุทธศักราช 2557 อาจารย์อาลี เสือสมิง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม มัจลิสุดดีนี จึงได้นำมาประพันธ์และเรียบเรียงใหม่ ให้มีเนื้อหาตรงกับเพลงสรรเสริญพระบารมี
บทเพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นบทเพลงที่ มีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ของชาติไทย โดยเฉพาะฉบับที่3ซึ่งเป็น เพลงชาตินะครับเคยเป็นเพลงชาติฉบับที่3มาก่อน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2431 ถึงปีพุทธศักราช 2475 ดังนั้น บทเพลงนี้จึงเป็นบทเพลงที่ นอกเหนือจากเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ก็ยัง เป็นเพลงชาติมาก่อนด้วย สำหรับทำนองทางไทยนั้น พระประดิษฐ์ไพเราะท่านได้ประพันธ์ และ ประโยชน์ ชูรอฟสกี้ซึ่งเป็นนักดนตรี ชาวรัสเซียเนี่ยได้ประพันธ์ขึ้น ส่วนเนื้อร้องนั้นเป็น เนื้อร้องที่ สมเด็จ กรมพระนริศรา นุวัติวงศ์เนี่ยท่านได้ประพันธ์เอาไว้ ในส่วนของเนื้อหา ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเป็นเรื่องของการสรรเสริญ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็มีมานับตั้งแต่ ช่วงของ รัชกาลที่6นะครับ สืบต่อมาก็ จนกระทั่งถึงรัชกาล ที่9ในส่วนของ เนื้อร้องที่เป็นภาษาอาหรับ เนื้อร้องที่เป็นภาษาอาหรับนั้น ก็ถูกประพันธ์ครั้งแรกโดยท่านอาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งขณะนั้นท่านยังไม่ได้เป็นจุฬาราชมนตรี ตรงกับรัชสมัยของ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่6ซึ่งพระองค์ได้ทรงเสด็จประพาสทางชลมารค ผ่าน โรงภาษีเก่า หรือเรียกกันว่าโรงภาษีร้อยชักสามนะปัจจุบันก็คืออยู่บริเวณ เจริญกรุง ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอันยูมันอิสลามซึ่งท่านอาจารย์ตวนสุวรรณศาสตร์ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ พอทราบข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่ 6 จะเสด็จทางชลมารค ผ่านมาทางนั้น ท่านก็ได้ถอดความ ของเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยออกมา เป็นภาษาอาหรับ นับเป็นเวอร์ชั่นแรก บรรดานักเรียนอันยูมันอิสลามก็ ซักซ้อมกันแล้วก็ขับร้อง ถวาย ในหลวงรัชกาลที่ 6 ก็ทรง เรียกว่าทรงพอพระราชหฤทัยมากในครั้งนั้น ส่วนเวอร์ชั่นหรือว่าเนื้อที่เป็นภาษาอาหรับที่ผมได้ประพันธ์ขึ้นนั้นจริงๆแล้วประพันธ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ก็กลับไปค้นเนื้อของท่านอาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์ปรากฏว่า ไม่เคยได้ยินทำนองนะแล้วก็มองดูแล้วค่อนข้างจะลำบากในการที่จะทำให้ ทำนองเนี่ยไปสอดคล้องกับทำนองของเนื้อภาษาไทย ก็เลยตัดสินใจเขียนใหม่นะ โดยขึ้นต้น คล้ายๆกับที่ท่านอาจารย์ต่วนได้ ประพันธ์เอาไว้ก็คือยามาลิกาซียาม แล้วก็ลงท้ายว่าอามีนส่วนตรงกลางเนี่ยก็ถอดความมาจาก เนื้อร้องภาษาไทย ยามาลิกาซียาม นุฮัยยีฮิบิซอฟาอิลกุลูบ ก็คือเอามาโนและศิรการนพภูมิบาลบุญยดิเรก นะ ลิจาลาละติฮิดิลกะรอม ต่อมาท่อน เอกบรมจักรินพระสยามินก็คือเอาหัดอาลิจักริน อาฮิลูสยาม พระยศยิ่งยงอัลตอลอิซฮูนะก็ไล่ไปจนกระทั่งจบ เนื้อเพลงนี้เป็นที่ยุติแล้วสำหรับผมนะในการที่ประพันธ์เป็น เนื้อร้องภาษาอาหรับของบทเพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่ง เป็นบทเพลงที่ พี่น้องมุสลิมสามารถที่จะให้ลูกหลานนั้นได้ ร้องกันได้ เนื่องจากว่าในเนื้อร้องภาษาไทยนั้นอาจจะมี ข้อกังวลนะในความหมายบางประการ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่าน อดีตจุฬาราชมนตรีประเสริฐมหมัดท่านได้ตอบไว้ในคำตอบคำวินิจฉัยของท่านแล้วด้วยการอธิบายความหมายโดยละเอียดของบทเพลง สรรเสริญพระบารมีแล้วก็เพลงชาติไทย นะซึ่งโดยสรุปก็คือสามารถในการที่จะ ร้องได้ บางคนอาจจะ มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเช่นข้าวรพุทธเจ้า พูดได้หรือไม่ ท่านจุฬาท่านก็ตอบเอาไว้ตรงนี้มันเป็นคำสรรพนาม นะหมายถึง พวกเรา ซึ่งมันไม่ได้ไปแปลว่าข้าของพระพุทธเจ้า พระพุทธสมณโคดมอะไรเงี้ยไม่ใช่ แล้วก็ เอามโนและศิรการเอาใจและศิระก็คือเศียรศีรษะกรานก็คือกราบนะ แทบพระบาท ซึ่งนี่เป็นสำนวนเพราะเวลาเราพูดไม่มีใครลงกราบหรือเวลาเรา ร้องเพลงเนี่ย เอามโนและศิรการยืนตรงกันหมด มันก็เป็นสำนวน ดังนั้นก็เลยถอดเป็นภาษาอาหรับซะเพื่อไม่ให้มีปัญหาตรงนี้ก็กลายเป็นนูฮัยยีฮิบิซอฟาอิลกุลูบ เรา แสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยบิซอฟาอิลกุลูบด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่การตะฮิยะห์คือการให้เกียรติการแสดงความคารวะต่อผู้ที่เป็นใหญ่ ก็เป็นไปตามสถานะอันควรของบุคคลซึ่งศาสนาได้บอกว่าอันซิลุนนาสมานาซิละฮุม พวกท่านทั้งหลายจงนำเอาผู้คนทั้งหลายลงในสถานะอันควรของพวกเขาเหล่านั้น เมื่อครั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสารไปถึง จักรพรรดิเฮราคลิอุสหรือว่าฮิรัก นะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เขียนว่าอิลาเฮรักล อาซีมิรรูมิ ถึงเฮราคลิอุสผู้เป็นใหญ่แห่งโรมก็คือโรมันไบเซนไทน์ ใช้คำว่าอาซีมิรรูมิ นะผู้เป็นใหญ่ อันนี้ก็เป็นการแสดงความคารวะในฐานะที่เขาเป็นกษัตริย์หรือเป็นจักรพรรดิ ตรงนี้ก็ไม่ได้ขัดด้วยกับหลักการของศาสนา ลีจาลาละติฮิซิลกะรัม โดยศัพท์ภาษาอาหรับเวลาจะเรียกนะผู้ที่เป็นสมเด็จพระรามาธิบดีสมเด็จพระราชาธิบดีหรือว่ากษัตริย์นะที่ปกครองประเทศนี่ก็จะใช้คำว่าซอฮิบุลจาลาละห์ หรือจาลาละตุลมะลิกตรงนี้ก็ล้อออกมาว่าลีจาลาละติฮิซิลกะรัม ช่วงท้ายที่บอกว่าบิตเตาฟีกไอมุรอดีฮีบาลิกุลมารามมิตลมัตตะฮานี บิตเตาฟีก ขอบันดาลพระประสงค์ใด จงสฤษดังหวังวรหฤทัย ไอ้ตรงเนี้ยขอบันดาลของเราก็คือบิตเตาฟีกคือบิเตาฟีกิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นไปด้วยการเอื้ออำนวยของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้าอัลลอฮ์ไม่อำนวยให้มันก็ไม่เกิด แต่ว่าให้เป็นไปด้วยกับการเตาฟีกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายุมุรอดิฮีหมายความว่าความมุ่งหมายอันใดของพระองค์บาลิกุลมารอมขอให้บรรลุสู่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นกามายาชาอูตามที่มีพระประสงค์ มิตรมัตตหานีเชกเช่นสิ่งที่ได้เป็นคำอวยพรทั้งหลาย เมื่อประโยคท่อนท้ายเนี่ยมันมีลักษณะของความเป็นคล้ายๆดูอาซึ่งไม่ได้ขัดด้วยกับศาสนา เพราะดูอาตรงนี้ก็หมายความว่าขอให้สมหวังนะเวลาเราไปพูดกับคนทั้งหลายเนี่ยนะแต่สำหรับพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นอีกสำนวนหนึ่งแต่ความหมายเดียวกันก็คือขอให้สมหวังนะเราไปพูดกับคนที่เป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมเราสามารถที่จะพูดได้โดยเจตนาหรือว่าจิตใจของเราก็คือความสมหวังดังกล่าวนั้นเป็นไปตามการ ลิขิตของอัลลอฮ์การกำหนดของพระองค์ท่าน เราก็ลงท้ายว่าอามีนนะอามีนตรงเนี้ยก็จะไปคล้ายกับเวอร์ชั่นของท่านอดีตจุฬาตวนสวนศาสตร์ซึ่งท่านใส่เอาไว้แล้วว่าอามีนนะตรงชโยนะ การกล่าวถึง บารมีก็คือคุณงามความดีของพระมหากษัตริย์ถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นความจริง ไม่ได้เกินเลย นะไม่ได้เลยเถิดเป็นการบอกเล่าถึงความเป็นจริงสิ่งดังกล่าวนี้สามารถในการที่จะบอกเล่ากันได้โดยเฉพาะการถ่ายทอดบอกเล่าถึงพระราชกรณียกิจของบรรดาพระมหากษัตริย์นับตั้งแต่ รัชกาลก่อน โดยเฉพาะรัชกาลที่ 9 นั้นมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับประสงค์นิกรที่เป็นชาวไทยมุสลิมเป็นอันมากเพราะนั้นเราสามารถในการที่จะถ่ายทอดบอกกล่าวกันได้
يا مالك سيان نحيي بصفاء القلوب لجلالته ذي الكرم أوحت آل جاكر عامل السيام أطال عزه سليمة الرؤوس حمايته جميع الرعايا بفضله سعيد بالتوفيق أي مراده بارك المرام كما يشاء مثل ما.